สวัสดีครับ มาพบผมอีกแล้วครับกับช่องอั้มคนใต้หาปลานะครับ วันนี้ก็พามายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มากับกระบอกรางอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูหมายใหม่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้นั่งอยู่บนต้นไทรนะครับ มาสองกระบอกกับพี่บ่าวนะครับพี่บ่าวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ช่วงนี้คลิปก็ไม่ได้ลงนานนะครับเพราะว่าฝนตกที่ภาคใต้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดู คลังปลานิลนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่แว่นกรองแสงให้ดูนะครับนี่ครับ หลุมเยอะมากนะครับ หลุมปลานิล หลุมปลานิลนี่เป็นสิบสิบเลยนะครับ แต่หมายนี้ระยะระยะยิงนี่ ยี่สิบบวกทั้งนั้นเลยครับ ไกลมากครับ นี่ครับดูหลุมนะครับ มีปลาเกือบทุกหลุมนะครับมานี้ เห็นล่องอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะครับว่าจะ ยิงโดนไหมนะครับเพราะระระยะมันไกลไกลมากนะครับ โอเคครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนนะครับ โดนนะครับโดน ตัวนี้ระยะยี่สิบบวกนะครับยิง ครับ มาแล้วนะครับ ใส่สวยครับตัวนี้ โอ้โห โดนหางนะครับ <laughs> โดนเข้าห้างครับตัวนี้เกือบไม่โดนนะครับดีนิดเดียวเลยครับ <laughs> ครับใส่สวยครับตัวนี้ใส่เหมือนโลนะครับ นี่ครับเข้าห้างนิดเดียวครับ ปลาอยู่ไกลไม้ครับระยะ อยู่นู่นเลยครับ โอเคครับ โอ้โหกระโดดเลยครับตัวนี้ ไม่โดนนะครับ อยู่น้ำลึกนะครับปลา ล่องมาติดพื้นเลย ไม่โดนครับ ไม่โดนนะครับตอนนี้เอาใหม่ครับ ปลานิลนะครับ ปลานิลมาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ หันข้างอยู่นะครับ โดนนะครับโดนโดน ปลานิลนะครับ โดนนะครับ ตัวนี้จะว่ายมา ในหลุมนะครับ มาอีกแต้มนะครับ ครับปลานิล ครับใหม่แต้มนะครับ ตัวนี้โดนหัวเลยนะครับ ไซส์สวยๆนะครับตัวนี้ โอเคครับนี่ครับจำไว้มาเข้าหลุมนะครับตัวนี้ โอเคครับ ปลาไว้ลงมาอีกนะครับ ครับลงมาอีกไม่ยากไกลนะครับเดี๋ยวลองซัดดีกว่าอยู่นี่เลยครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะ ไม่โดนนะครับ ใหญ่ครับช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่นะครับ น่าโดนนะครับตัวนี้ น่าจะโดนนะครับ โอ้ไม่โดนนะครับ โอ้ ไปเหมือนโดนเลยครับ ไอ้ช่อนไอ้ช่อน มาน้ำลึก นี่ครับผลงานรวมวันนี้นะครับได้สองแต้มนะครับ นี่ก็มันมืดนี่ครับสองแต้มไซส์สวยๆเลยนะครับ ไซโล โอเคครับขอจะจบที่เวลานี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้าอีกนะครับ